สวัสดีครับทุกคนเรนจาก RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเรนอยากจะมาพูดถึงซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ ก็จะเป็น episode ที่ 3 เนาะก็จะมาพูดถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่นะครับในฉากร่วมรักแต่ไม่ร่วมเพศนั่นเองเรนเชื่อว่าหลายๆ คนนะครับพอดูฉากร่วมรักแต่ไม่ร่วมเพศเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เข้าใจเต๋ว่าทำไมถึงเลือกแบบนั้น แบบเกิดความหงุดหงิดใจในความรู้สึกต่างๆ ของแต่ละคนอะไรเงี้ย วันนี้นะครับเนี่ยจะมาแชร์ในมุมมองของเรนนะครับพอดูฉากนี้เนี่ยเรนรู้สึกยังไงบ้างนั่นเองเขาจริงๆแล้วอะเต๋เป็นผู้ชายที่ชอบผู้หญิง เขาอะไม่เคยหวั่นไหวกับผู้ชายมาก่อน การกลับมาเจอโอเอ๋วอีกครั้งเนี่ยทำให้ความรู้สึกต่างๆของเขาอะเริ่มเปลี่ยนไป จากเพื่อนสมัยเด็กเคยสนิท และมองว่าเป็นคู่แข่ง ตอนนี้มันเริ่มไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว พอหลังจากที่ทั้งสองคนได้ปรับความเข้าใจกัน เต๋อาสาติวภาษาจีนให้โอเอ๋วทำให้พวกเขากลับมาสนิทกันอีกครั้ง จากความรู้สึกของเต๋ที่อยากจะกลับมาสนิทกันมากๆเหมือนเดิม กลับกลายเป็นว่าเริ่มหวง และไม่ชอบที่โอเอ๋วเริ่มให้ความสำคัญกับคนอื่น เต๋พยายามคิดและทบทวนความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเขา ความหวั่นไหว ความสับสน ความวุ่นวายใจ ความคิดถึง ความโหยหา ซึ่งเขาพยายามหาคำตอบจากความสงสัยนั้นหลายครั้ง แต่มันก็ไม่เคยได้คำตอบจากความสงสัยนั้นเลย ซึ่งมีโอเอ๋วนี่แหละ ที่คอยช่วยให้เขาเข้าใจความรู้สึก และทำในสิ่งที่อยากทำ ในเมื่อมันไม่มีคำตอบ ก็ไม่ต้องหาคำตอบ จนนำมาสู่ฉากร่วมรักแต่ไม่ร่วมเพศ เต๋รู้สึกดี รู้สึกโหยหา และคลั่งรักกับโอเอ๋วจนเผลอสัมผัสลึกซึ้งเข้า แต่มันก็ไปไม่ถึงฝั่ง เพราะทันทีที่สัมผัสหน้าอกโอเอ๋วกลับให้ความรู้สึกที่ว่างเปล่าทำให้เขารู้ว่าคนที่เขารู้สึกด้วยต่อหน้าไม่ใช่ผู้หญิง ยิ่งทำให้เขาสับสนขึ้นไปอีก ถ้าเราย้อนกลับมาคิด เต๋ก็เป็นเด็กผู้ชายอายุ 18 ธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้เข้าใจความรัก หรือความรู้สึกมากมาย เขาแค่รู้สึกว่าอยู่กับโอเอ๋วแล้วทำให้ใจเต้น พอห่างก็โหยหาและคิดถึง ซึ่งไม่รู้ว่าความรู้สึกนั้นมันคืออะไร ยิ่งโอเอ๋วเป็นผู้ชาย ต่อให้จะรู้สึกก็ยากจะยอมรับ ดังนั้นในฉากเนี้ยเลยนะอยากจะให้ทุกคนนะครับใจเย็นเนาะให้เวลาเต๋บ้างนะครับเพราะว่าเขาอะเป็นผู้ชายการที่จะยอมรับเรื่องอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับต้องคอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยลุ้นคอยเชียร์เขาต่อไปละกันเนาะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับหวังว่าทุกคนน่ะจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เลนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เลนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย